กูเมีย แม่เมื่อยมากเลย
โอ้ยน้องแพรว่าจ๋า
ค่ะ
ไอเสกมาหาละเด้
เอ้ยหนูก็รอนานหนูหนูนึกว่าพี่จะมาไม่ถึง
น้องแพรจ๋า
ค่ะ
ตั้งแต่เขาคุยกันสองมือมาเนี่ย
อุ้ย
อากินหอดน้องแพรหลายหลาย
อุ้ย
ใส่กันนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยรุนแรง
ไอขอหอมกันนะ
ผู้ชาย ผู้ชายจูบกกหูฉัน
เฮ้ย
อุ้ยพี่เสกรุนแรงมากเลย
น้องแพรจ๋า
ค่ะ
ตอนเนี้ยเขาก็มีโอกาสได้อยู่กันสองคนแล้วอะ
อุ้ยใช่เราอยู่ในห้องสองคนแต่หมามันจอบข้างนอกสี่ตัว
อีจก
วางใด
ไผเป็นหมา
หมาบ่แม่นเฮา
ที่เออเขามันว่าหมาสี่ตัวเนาะกับสี่คนเนาะ
น้องแพรจ๋า
ค่ะ
อุ๊ย
โอ้ยรุนแรงมากเลยผู้ชายอะไรอ่ะ
จกจกถอดละจกไอ้จก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออ
มีมึงถอดเสื้อแล้ว
เสื้อไผ่
เสื้อบางนั่นต้องกูจื้อได้อยู่
มันก็หูจัก จก
เออ
ทรงไผ่
ส่งบักอันนั่นล่ะ
มันก็หูจัก
พิสูจน์กินกับโฮ
ผู้ชายอีก
เป็นจังไหน
กินหำวานบักท่านเนา
ผู้ชายอย่างมันรุนแรงเท่า ใจร้อนมากเลยอ่ะ
ดูนี่สิจ้า
แค่อุ้ย เอ้ยกล้ามเป็นมัดมัด
น้องแพรจ๋า
ขา
อ้ายก็ถอดออกแล้วอ่ะ
เออ
ตอนใดน้องแพรที่ถอดออกละจ้า
ให้หนูถอดอีก
ถอดละเนาะ
โอ้ยไม่อยากถอดเลย
ถอดเร็ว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 ถอดเร็ว
ขอโทษหนูโตด
มีมาหลายอย่างอยู่ตัวอีเมลขอโทษโตดพะนะ
อุ้ยอุ้ยถอดแล้วถอดแล้วใส่ถอดออกแล้วถอดออกแล้ว
โอ้ นี่กางเกงในไว้เป็นของแม่ใหญ่อยู่เฮียน
อีจก
เออ
สองสิ้นแรกของไผ่
ของบักเสก
มึงเฮ็ดหยัง
ดมแล้วนะหอมกระดอไหม
น้องแพรจ๋า
ค่ะ อุ๊ยพี่เสกรีบถอดเถอะหนูเฝ้า
เหลือชิ้นสุดท้ายแล้วนะ
อี รีบถอดเถอะน้อง
กระสันไอถอดแล้วเด้อ
จ้า
ถอดแล้วเด้อขอถอดมาเลยถอด ถอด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 
ว้า อีแพ้แพ้ยังแพ้
อะไร
อัน
มึงขัดขวางความสุขกูทำไมเนี่ย
สู่คุยกันได้จักมือก่อน
สองมือ
สองมือ
ค่ะ
เอาจักสิกว่าน้ำเนี่ย
ไม่ต้องเข้ามา มันเป็นงานของกูกูรับผิดชอบเอง
มึงกะเบิ้งเนี่ยเธอมึงตายในหนาที่แล้ว
ถ้ามันตายให้มันบวชจูงกู แต่ถ้ากูตายปั๊บพวกมึงไปเอาเงินประกันชีวิตกูแล้วไปจ้างหมอลำมางานศพกู
ไปแจ้งคณะไหน
ใจเกินร้อย
เอามึงเข้ามาไปแจ้งเสียงวิหก
กูกลัวกูตายตาไม่หลับ
เอาตายตายว่ารับแบบไหน
กูนอนอยู่ในโรงหัวหน้านกออกมาร้องเพลงกูกลัวกูตื่น
อ๋อแสดงว่าหัวหน้านกร้องเพลงเพราะ
เสียงคือขี่ นี่กูขอร้องอย่างหนึ่งนะเวลากูตายนะ
ขอร้องอะไร
อย่าเอาผ้าห่มปิดหน้ากู
ทำไม
หัวหายใจไม่ออก
หมายมึงตายแล้ว
เหรอแล้วกูทำหน้าที่ของกูก่อน
มึงไปเห็นหน้าที่ให้มันแล้วไปแล้วเร็ว
เขามานี่ดู
อะไรคะ
คือว่าโดนแท้เขามานี่ดูยับมานี่ยับยับยับ
โอ้ย โอ้ย เออ หัวจะแตกอยู่
อีแพ้
อยู่พี่ หัวจะแตกยังเขาจะขากูท่านที่จะเข้าไปช่วย
เดี๋ยว
อะไร
เขาบอกให้ได้ขามึง
ไปยัง
มึงขากูเดี๋ยวนี้
ล่อย่อกู
บ่หัวลอยจะไหนมึงกับมันหมอหัวมันเนี่ยมันเขามองว่าขา
นี่เขาจะขากูนะ
มึงเป็นจะไหนเนี่ยเพื่อน
โอ้โน
ที่รักจ้า
อืม ขา
อายถอดออกเลยเหรอ
โอ้ย
ขอเข่าเลยได้บ่
เข้าเลย
โอ้ ใส่กันนะ
โอ้ย
ใส่กันนะก่อนอื่นขอลูบเบิ่งก่อนเด้อ
โอ้ยลูกเอาให้ลูกไร
ขอลูบลูบเบิ่งก่อนลูบเบิ่งจักหน่อยหนึงจักหน่อยหนึงจักหน่อย
ว้าย
เสีย
ไม่อยากมา
เสกไปไหน
เสก
ไปใส่อะไรมาเนี่ยสาวจับไปก่อน จับไป จับไปถามมันซะก่อน
มึงแล่นออกมาเห็นหยัง แม่นหยัง มึงแล่นมาหยัง
กูบ่เอาแล้ว
เอามึงเป็นหยังจังสีบ่เอา
ทำมันใหญ่ก็กูอีก
นี่เสก
ครับ
เจ้าของเป็นลูกผู้ไส้เอิกแปดศอกนะเจ้าของต้องเอาที่พอเจ้าของนัดน้องเขาแล้ว
บ่เอา
เป็นหยังจังบ่เอา
อันยังหวามันใหญ่ก็กู
เสกคะ
ครับผม
ให้เจ้เว้าถามอีหลีซะเมื่อเสียวหรือบ่เอา
บ่เอาครับ
เพื่อนเพื่อน
ว่าไงเพื่อน
สวิงกิ้ง
ร่วม
โอ้ว้าว เอ้าเมื่อเขาแม่บ้านคนเมื่อสิออกไปได้ง่ายๆสิเอาเอาเข้าไป
โอ้ยอีวันมันจับมันกู
อีวัน
ใช่
แม่ยัง
ใช่
หายัง
อยู่ใส่
อียัง
ค่อยกูเด้
ดีเด้
โอ้ย
เดี๋ยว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 
เจอกู อะไร
มึงเสียอย่างมัน
กูจะเรียดากมัน
เอาจังซี่
อะไร
ถ้ามาโอซบกัน
โอ้สมเพื่อ
ผู้ไหนชนะผู้นั้นได้เรียกดากมัน
กูขอเดิมพันนิดนึงได้ไหม
เดิมพันอะไร
ถ้ากูชนะกูเลียดากมัน
ถ้ากูชนะล่ะ
ถ้ามึงชนะมึงเลียดากกู
ก็ตายนะ เอาเอากันได้ปะดึงสองสาม
โอ้ย
เอา เอา พิเศษขา
ครับผม
เสียวไหมคะ
เสี่ยวครับ
เสียว
<laughs>
เสียไปใส่
ไปได้โดนแล้ว
มึงขอมาอย่าง
เหตุฉุกเฉิน
เชิญมองใด
กูละครไหมเห็นบ่
ใช่
มันเวียงขวานบ่
ถูกต้อง
มึงเลียด่ากูเห็นบ่ กูกระตด
จมูกกูไม่ได้ต้อยดังเขาเลยวะ
บอค่ะ
เอาอีผีมึงไง
ด่ากูค่ะ
มึงฉี่
มึงมาเสีย
เออ
หลักฐาน
แม่ทั้งคิ้วทั้งหน้าผาก อีห่าเอ้ย
เล่นไปทั่วสูนี่
ช่วยยัง
ซูบหัวตีในโลกโซเชียลเขากำลังด่ามาตลกวงเฮา
ดราม่าเรียง
เขาบอกว่าตลกเสียงวิหคเอาคอยจริงมาเล่น
คนจริงแม่งมันสิโฟมตัวนี้อีปอบมึง
ฮะ
โฟม
เอามาเห็ดคือเถอะ
บ่คือจังไรกูเหลาอยู่สามเดือน กูนั่งเหลากูเบิ่งตัวอย่างเบิ่งแล้วเบิ่งอีกยังเหลาได้แบบนี้เนี่ย
เบิ่งตัวอย่างของไผ่
ของกู
แล้วอันนี้ของไผ่
หัวหน้านก
ไว้ หัวหน้านกบ่ได้ปานนั้นค่ะ
เมื่อประพังซื้อเขา
ซื้อมา
นกกี่
เอาคือวางสัน
คันไม่กี่มันหน่อยรถ
<laughs> อาสวดพี่น้อง